และนี่คือเช้าวันที่สองของเฟิร์นที่จังหวัดสุรินทร์ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปชมปราสาทศรีขอรภูมิกันค่ะ ปราสาทศรีขอรภูมิ ตั้งอยู่ที่บ้านปราสาท ตำบลระแงง ห่างจากที่ว่าการอำเภอศรีขอรภูมิ ห้าร้อย เมตร เป็นปราสาทที่งดงามและก็สมบูรณ์ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ เชื่อว่าสร้างขึ้นในสมัยพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด ในศาสนาพราหมณ์ ลัทธิไสยวานิกาย ซึ่งเขาบูชาพระศิวะเป็นใหญ่ ตามรูปแบบศิลปะเขมรโบราณ ประกอบด้วยปราสาทอิฐห้าองค์ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส โดยจะมีปราสาทประธานหนึ่งองค์อยู่ตรงกลาง และก็มีปราสาทบริวารอีกสี่องค์ ล้อมอยู่ทั้งสี่ทิศ ทั้งหมดเนี่ยจะตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงเดียวกัน และมีสระน้ำล้อมรอบเว้นทางเข้าด้านหน้าด้านหลังไว้ ปราสาทศรีขอรภูมิเนี่ยเป็นปราสาทที่สมบูรณ์ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์เลย โดยทับหลังเนี่ยเขาจะสลักลวดลายศิวนาฏราช เป็นลวดลายพระศิวะสิบกรร่ายรำอยู่บนหงส์สามตัวค่ะ โดยจะมีพระอุมา พระนารายณ์ พระพรหม แล้วก็พระคเนศอยู่ในพิธีด้วย ส่วนเสาประดับประตูด้านหน้าเนี่ยเขาจะสลักรูปนางอัปสร คิดดูว่าคนสมัยศตวรรษที่ สิบเจ็ด เขาสามารถสลักลวดลายที่ละเอียดขนาดนี้ได้คือน่าทึ่งมาก และที่เฟิร์นอยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยตาตัวเองก็เพราะว่านี่เป็นทับหลังที่สวยและก็สมบูรณ์ที่สุดชิ้นหนึ่งในเมืองไทยเลยนะ และนี่ส่วนนางอัปสรเนี่ยเราจะพบได้ที่นครวัดหรือว่าปราสาทในกัมพูชา แต่นี่คือนางอัปสรแกะสลักในปราสาทหนึ่งเดียวที่พบและสมบูรณ์ที่สุดในไทยเลยค่ะ แล้วเดินทางจากปราสาทศรีขอรภูมิประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ เราก็จะมาถึงที่นี่ค่ะ ปากกาโชค ผ้าไหมย้อมไม้เก้ามงคล หมักโครนดอกบัว ชื่อเขาเก๋ไหม เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า มา นี่คุณแม่สมใจนะคะ เจ้าของร้านผู้โด่งดังของเรา เดี๋ยวเราจะให้คุณแม่เนี่ยช่วยแนะนำเรื่องผ้าโฮสุรินทร์เพิ่มเติมให้เราหน่อย
เมื่อพิธีกรสวยๆมาถึงที่นี่ที่สำคัญเลยจะต้องให้น้องใส่ได้รู้ว่าผ้าโฮสุรินทร์ของเราสวยขนาดไหน
โอ้ยคุณแม่ก็ชมเกิน เอาให้สวยจนทีมงานตะลึงเลยนะแม่
ได้เลย
เดี๋ยวเราไปดูกัน หนูเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะแม่ เพราะว่าตอนแรกเขาเป็นผ้าเป็นผืนๆสี่เหลี่ยมธรรมดาแล้วคุณพี่เขาแบบแต่งสดเย็บออกมาเป็น
ใช่ค่ะ
layer ชุดออกแบบ pattern ที่สวยงามขนาดนี้เลยค่ะแม่ ผ้าโฮคืออะไรคะแม่
ผ้าโฮเป็นพระเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้วก็บรรพบุรุษของเราที่จะใช้ผ้าเป็นผ้าสิริมงคล ถ้าเราบวชนาคผู้ชายจะต้องนุ่งผ้าโฮล แล้วก็ขึ้นบ้านใหม่คมใบสีก็คือผ้าโฮล จึงขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีโฮของจังหวัดสุรินทร์เป็นผ้าดั้งเดิมของบรรพบุรุษเลยนะคะ
และที่น่าภูมิใจแทนพี่น้องชาวสุรินทร์เลยก็คือ กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยได้ประกาศให้ผ้าโฮสุรินทร์เป็นมรดกทางภูมิปัญญาวัฒนธรรมของชาติประจำปี พศ สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า อีกด้วยค่ะแม่ แม่คะแล้วที่มาของผ้าไหมย้อมไม้เก้ามงคลเนี่ยมาจากอะไรคะ
บรรพบุรุษเราใช้พวกเปลือกไม้ย้อมผ้าพร้อมย้อมพวกแหพวกอะไรอ่ะแม่ก็เลยวิเคราะห์และค้นหาไม้เก้ามงคลนี้มาใส่บนผ้าพื้นที่แม่ทอแล้วก็มาออกแบบลายต่างๆที่แม่ต้องการแล้วก็เอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์มาเพิ่มเติมอย่างเงี้ยเป็นสีสันของผ้าไหมที่มันโดดเด่นและก็ดูสวยงามค่ะลูก
เก้าอย่างอันนี้มีอะไรบ้างคะแม่
ข้อแรกเลยก็คือแก่นขนุนนะคะที่สองก็เปลือกมะยมที่สามก็ฝักคูณที่สี่ก็ดอกดาวเรืองที่ห้าก็ขมิ้น
ค่ะ
ที่หกก็เปลือกอะหร่างที่เจ็ดก็มะขามสุกที่แปดก็ครั่งส่วนสำคัญที่สุดก็คือโคนใต้ก่อบัว
อุ๊ยอันนี้เป็นความรู้ใหม่หนูไม่เคยทราบมาก่อนเลยค่ะ
ใช่
แล้วมีประโยชน์มากๆด้วยนะคะเนี่ย ยังไงวันนี้นะหนูก็ขอบคุณแม่สมใจมากๆเลยนะคะ ที่ให้ความรู้แล้วนี่เราได้เห็นผ้าที่สวยๆแล้วมีความเป็นมงคลแล้ว
แม่ก็
แต่ว่าอันเนี้ยเฟิร์นยังพอจับต้องได้ยังซื้อได้ เดี๋ยวเราลองไปดูผ้าแบบที่มีความ luxury High End Limited Edition กันไปแล้วอย่างถ้าวันนี้หนูเอาเงินมาล้านหนึ่งพี่ป้อมหนูซื้อเซตนี้ได้ไหมคะ
เป็นข้าวสายพันธุ์เดียวที่ชาวนาด้วยกันเองต้องมาซื้อข้าวตัวนี้กินครับผม